Ja, แซ่บ Mhm.
สาวสกลคนญ้อกับบ่าวเยอรมัน เฮฮา
ฮาลี่ฮัลโหลทักทายสวัสดีทุกคนจากเมืองคีฟประเทศเยอรมนีเช่นเคยนะคะ
Hallihallo, guten Morgen, สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะค่ะเนาะเราสองคนกะออกไปทำงานเช่นเคยค่ะ มื้อนี้อันตลาดที่เราไปขายเอ่ออยู่วีคนะคะมื้อนี้พ่อค้าอันขายผักเพิ่นบ่มาเนาะเพิ่นไปอันพัก Urlaub เนาะคะก็ประมาณพักร้อน พักร้อนหรือพักหนาวล่ะ <laughs> นั่นแหละ แล้วก็จะมีร้านเราอยู่หนึ่งร้านนะคะ ก็ต้องไป เบิ่งกันเนาะค่ะว่ามื้อนี้จะมีลูกค้าหรือเปล่า ตอนนี้หน้าหนาวเนาะค่ะสาวญ้อก็เลยว่าสิเฮ็ดเอ่อแบบอาหารตามสั่งเนาะ ถ้าหน้าร้อนค่อยทำแบบเอ่อข้าวราดแกงเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งกันเนาะค่ะว่ามื้อนี้เอ่อสาวญ้อสิเฮ็ดเมนูเพิ่ม เมนูใหม่เป็นเมนูอะไร นี่ค่ะ ตลาดตอนนี้ก็คือโล่งเลยนะคะ โอ้โอ
Ich will die eben schnell wegnehmen.
<laughs> ตลาดตรงนี้โล่งเลยนะคะพ่อค้าขายผักเขาไม่มาเนาะ ปกติร้านขายผักเพิ่นจะอยู่ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่เราก็มาขายตรงนี้นะคะ Die Sonne scheint, die Sonne scheint.
Endlich mal.
แดดออกแล้วนะคะ แดดออกแล้ว หวังว่ามื้อนี้แดดสิออกเอ่อตลอดวันเนาะจ้ะ โอ้ย วันนี้เตรียมของมาทำเมนูใหม่เยอะเลย อันนี้ก็ซื้อมาลองก่อนนะคะ เป็น ต้มข่าไก่เนาะ เอ่อ เครื่องแกงต้มข่าไก่ นี่ก็มะขาม ก็แกงเขียวหวาน ซื้อมาเยอะเลยวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า เราจะทำได้หรือเปล่า ไอ้บ่าวอยากได้แบบเป็นซุปนะคะสาวยกก็เลยจะ เอ่อทำเอ่อ อะไรนะ แกงจืด แกงจืดนะคะ แกงจืดลูกชิ้น วุ้นเส้น ประมาณนี้ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันเฮ็ดได้นะคะ เพราะว่า เอ่อ ถึงตู้เย็นมันจะน้อยเนาะ แต่เราก็ เอ่อ วางไว้ข้างนอกได้ พวกผักเนี่ยมันบ่เหี่ยวเนาะจ้ะ เพราะว่า เอ่อ มันหนาวแฮงเนาะ ก็ต้องแช่ตู้เย็นผัก Yes. ขอทำเวียกก่อนนะคะ เดี๋ยวบ่ทันเนาะ <laughs> เพราะว่ามื้อนี้หนาวนำมือกับจิจังนะคะ เดี๋ยวไหนจะซอยไก่อีกเนาะ ซอยไก่ซอยผัก ผักกะ เอ่อ แบบที่มันสามารถอัน มีแค่บรอกโคลีกับ เอ่อ แครอทแล้วก็อันกะหล่ำดอกนะคะ ที่บ่ได้ซอยเนาะ เพราะว่าเราใช้แบบแช่แข็งเอา มันสะดวกต่อเราเนาะ อย่างอื่นเรากะ ซอย ซอยแบบสดๆ ขอทำเวียกก่อนนะคะ เดี๋ยวพะวงหน้าพะวงหลัง ต้องเซฟโทรศัพท์ด้วย เพราะว่าหน่วยความจำมันไม่เยอะ <laughs>
Ja, das ist gut. Sehr schön. Ja. Ist er denn nicht? Mhm. So, Essen ist fertig. So, erstmal gucken. Dann geht hier so wenig so. <laughs> Mal geht das so?
Ja, das geht.
Ja, okay. Aber Vorsicht mit der Soße, gerade halten. Sonst gebe ich dir eine Tüte, ne?
Ja.
Okay.
Nee, das geht schon.
Okay, dann sind das acht fünfzig bitte. Danke. So, und eins fünfzig. Dankeschön. Dann guten Appetit. Vielen Dank.
กำลังรวนไก่ไว้เนาะจ้ะ เวลาลูกค้ามาจะได้บ่ช้า
So,
Hallo.
Hallo. Ja.
Ähm, ich nehme mal ein ähm, rotes Thai Curry
Ja.
und ähm, einmal Pad Thai mit Hähnchen
Ja.
und ähm, einmal gebratene Nudeln und einmal Frühlingsrolle mit Hähnchen.
Die Nudeln ähm, klein, also die M oder die L?
Die L gerne.
Ja. Und die Frühlingsrollen mit Hähnchen?
Mit Hähnchen, genau.
Ja. Dauert ungefähr zehn Minuten, oder?
Äh,
Pad Thai mit Hähnchen, Thai Curry und gebratene Nudeln.
fünfzehn.
fünfzehn? fünfzehn Minuten ungefähr.
Bin ich gleich wieder da.
Ja, okay, gut.
Bis gleich, danke.
Bis gleich. Meine Güte.
What is that? Rote Curry
Rote Curry.
Und
Pad Thai mit Hähnchen
mm,
und die Nudeln in L.
mm.
Meine Güte, eine Großbestellung.
Dann guten Appetit. Tschüss.
โอ้ยมื้อนี้ลูกค้าเข้าแต่เช้ายัง <laughs> ยังเตรียมยังบ่พร้อมอยู่ ปกติมาเที่ยงเนาะ อันนี้สิบโมงนิดๆรวนไก่ไว้บางส่วนเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวเฮ็ดบ่ทัน เมื่อกี้นี่ลูกค้ามาสั่งสามออเดอร์เลยอ่ะ ครับเส้น <laughs> สาวยอได้มาจากอันห้างเนาะค่ะเนาะสาวยอสิเอามาลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะอันลูกชิ้นอันนี้เอามาเฮ็ดต้มจืดเบิ่งนะถ้ามันได้ผลเราก็จะเอามาเฮ็ดเนาะเราบ่ต้องเสียเวลาปั้นเองหั้นนะมันใช้เวลาเนาะอย่างที่แบบ สามารถแบบปรับเปลี่ยนอิหยังได้ก็สิมาลองเบิ่งหั้นนะว่ามันเฮ็ดได้อยู่บ่ผักก็จะเป็นผักรวมเนาะโอ้ย พื้นที่มันน้อย ใช้สอยอย่างประหยัด ผงปรุงรสเห็ดเจนะคะ เอ้ย ผงปรุงรสเห็ดหอมเนาะ ไม่มีผงชูรส ใส่จักหน่อยน้ำตาลนิดหนึ่ง ลองไม่เห็นบ่ชัดเนาะ ตั้งกล้องไหม ใส่ทั้งสองแบบนะคะ เราจะได้รู้ว่าแบบไหนอร่อย กินสองคน ใส่หมดโลดคล้ายลูกคล้ายลูกชิ้นบ้านเราแต่บ่รู้ว่าแซ่บหรือเปล่า ต้องลอง ก็จะใส่ผัก ผักมันหาง่ายมันบ่ต้องเตรียมยากเนาะ เพราะว่าเราอิหยังมันก็น้อยไปหมดหั้นนะ พื้นที่จนไม่มีที่วางแล้วเนี่ย ก็จะใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะ วุ้นเส้นเนาะ ใส่ลงไปเลย ยาน้ำน้อยได้เนี่ยจะได้เพิ่มน้ำอีก
Ich hätte gerne einmal mit Hähnchen das, ähm, die Reisnudeln.
Pad Thai, ja?
Thai, genau.
Mit Hähnchen, ja?
Und vorne stand was gebratene Nudeln, haben Sie auch?
Ja, ja.
Sind die, sind die scharf oder kann die mein Kind essen?
Die sind auch kindgerecht, ne?
Ja, dann nehme ich ein.
So, hier das Wasser. Ja, dann guten Appetit. Schönes Wochenende. Tschüss. Hallo, jetzt kann's losgehen.
Hallo, ist da so viel drin, wie da drauf ist? Also fünf zärtliche Schringel nur?
Können auch mehr haben, wir können das auch anpassen. Eine normale Portion ist fünf, ja.
Achso.
Aber wir können es auch mit ein paar mehr machen, das ist kein Problem.
Nee, nee, das sind dann fünf Euro, passt ja auch ganz gut. Und die Samosa, sind die knusprig?
Ja.
Ja, dann nehme ich die.
Das ist so ähnlich wie Frühlingsrolle.
Ja, ja.
Nur der Teig ist anders, ne? Okay, mach ich gleich.
Und eine Serviette bitte?
Ja, natürlich.
อืดหมดแล้วนะคะ
Ja.
เส้นจนอืดหมดแล้วค่ะทุกคนเอ้ยบ่ได้เฮ็ดดอกมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเมนูดอก น่าจะได้เฮ็ดอยู่เฮือนพุ่นละวันวันหยุดเสาร์อาทิตย์เอ้ยวันหยุดวันอาทิตย์วันจันทร์พุ่นละ <laughs> Die Nudeln sind äh,
Hm?
Nudeln sind
Oh,
groß.
ja.
<laughs>
<laughs> Ja, ich habe für uns.
Ja, wir hat zu Hause besser, ne?
Ja, wenn dann jetzt Kunden kommen, dann ist schwierig dann, ne?
Ja, ja, schwierig.
Aber
เว
so für uns zum Probieren ist ja okay, Tilla.
เวลาลูกค้ามาเนาะเฮาก็ต้องวางอันของเนาะเดี๋ยวไอ้บอกไอ้บ่าวบอกว่าเฮ็ดอยู่เฮือนดีกว่าเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าถ้าเวลาลูกค้ามาก็คือแบบมันสิเอ่อจับนั่นจับนี่นะมันสิหล่น <laughs> น้องใหม่น้องใหม่รนนะคะ ไฟรนก้น นี่แหละไอ้ไอ้บ่าวยังบอกว่าบ่ต้องเฮ็ดหลายเมนูแบบเวลามันฟ้าวหั้นนะไอ้ก็สิฟ้าวไปนำเราเป็นคนที่เอ่อรับอารมณ์ความเครียดไม่ได้อะนะบ่สามารถที่อันนั้นได้แบบเราสิเป็นลม <laughs> เราบ่สามารถเอ่อภายใต้ความกดดันหั้นนะงานที่สำที่มันกดดันเนาะพอแบบนี้แล้วเป็นหยังเรายังบ่อยากให้เบอร์โทรลูกค้าอั่นบ่อยากเอาเบอร์โทรลูกเบอร์โทรติดไว้อยู่อั่นปลายเนาะจ้ะไหนจะรับลูกค้าหน้าร้านไหนจะรับลูกค้าทางโทรศัพท์ <laughs> บ่อยากรวยเนาะค่ะเนาะ <laughs> แค่พอมีพอกินก็พออ้ายบอกบ่ต้องเอารวยดอกเธอ มันเมื่อยแล้วมันเฮ็ดให้ร่างกายเราแบบ แบบอ่อนล้าหั้นนะบ่มีความสุข <laughs> ใส่เซลเลอรี่ตบท้ายนะคะ คล้ายๆขึ้นฉ่ายบ้านเรานั่นล่ะ แต่มันเป็นต้นใหญ่เนาะ Nudelsuppe gut oder?
Mm, sehr, sehr lecker. Mm, sehr, sehr. Mm,
แซ่บบ่
mm, sehr gleich. Gut.
Geht das äh, gebratenes Hühnchen mit Cashewkern, geht das auch mit Nudeln?
Ja, kann.
Einmal mit Nudeln für mitnehmen.
Ja, könnten Sie warten ungefähr äh, zehn Minuten?
Ja,
Ich koche hier
Hallo, moin.
gerade.
Mahlzeit.
Mahlzeit, ja.
Mit Nudeln, ne?
Mit Nudeln.
Ja.
Hier, mach mal.
<laughs>
Komm, du, du kochst, ich kümmere mich um den Rest. So. <laughs> Ja, danke. Na, dann gibt's erstmal hier zurück.
Jetzt kommen sie in Stress.
Oha, jetzt geht's los.
Jetzt wollen die hier, die drei hier auch noch was haben.
Oha, ja, wir sagen Bescheid, wenn's fertig ist.
Das ist sehr nett.
Okay. Hallo, moin.
Montag Pad Thai with เอ่อ Garnelen.
Partei mit Garnelen, ja.
Ja.
Und dann dauert ungefähr zehn Minuten.
Zehn Minuten?
Ja, aber wir jetzt ganz frisch zubereiten.
Okay.
Ja?
Ja.
Okay. Kann ja Garnelen, kannst du noch.
เออพี่เอาผัดไทยเออเอาแกงเคอรี่
Noch ein Thai-Curry?
แกงแดงใช่ไหมคะ
Ja. เอาแกงใช่ ค่ะ
Ah, mach du das.
เอาแกงด้วยอีกกล่องหนึ่ง แกงอะไรเนี่ย
Gebe ich ja nicht.
Thai curry mit Hähnchen
แกงแดงไก่
ได้ใช่
Okay, dann machst du das. Dann frage ich jetzt nicht.
นานหน่อยนะคะ เพราะมันเป็นอาหารตามสั่งอ่ะ ไม่ได้ทำแบบไอ้นี่ไว้
ได้ได้พี่พี่ขายอยู่นี่ทุกวันเลยเหรอ
ไม่ค่ะ เฉพาะวันวันนี้
อ๋อ
มื้อนี้บ่ได้ถ่ายอันวิดีโอหลายเนาะค่ะเนาะ เพราะอะไรรู้ไหม <laughs> เพราะว่า เออเราขายหมดแล้วนะคะ นี่ไอ้บ่าวก็กำลังเคลียร์ของเนาะค่ะเนาะ เออเฮ็ดเฮ็ดแบบเป็นเฮ็ดแบบตามสั่งก็ดีคือกันเนาะค่ะสองออเดอร์อัน ยืนผัดแบบสองออเดอร์สามออเดอร์ ยืนผัดแบบจนปวดขาน่ะบ่ได้นั่งอ่ะ มื้อนี้รู้สึกเมื่อยเป็นพิเศษนะคะ ไก่อันไก่สองโลครึ่งนะคะ หมดเนาะสำหรับรถน้อยๆของเฮาเนาะก็ถือว่าดีอยู่ได้ไก่สองโลครึ่ง <laughs> โอ้ย กับข้าวก็บ่เหลือเลยเนาะค่ะเนาะคือแบบนี้ก็ถือว่าดีเนาะแต่มันจะเหนื่อยหน่อยนะแต่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าขายได้หมดเลย <laughs> มันก็มีเป็นบางมื้อเนาะมื้อขายหมดบ่บ่หมดแต่ผัดไทยนี่ก็ขายดีผัดไทยขายหมดนะคะ วันนี้เอามาอันแปดที่เนาะก็คือหมดแล้วก็แกงแดง แล้วก็อันผัดเปรี้ยวหวาน แกงแดงนี่ก็อันดับสองเนาะค่ะเนาะผัดเปรี้ยวหวานก็คืออันดับสามของร้าน นี่ค่ะมื้อนี้ก็ถือว่ายิ้มได้นะคะ ไม่มีกับข้าวเหลือเลย <laughs> Heute glücklich, oder?
Ja, sehr.
<laughs> Und müde.
Sehr müde, Tila. Ich würde jetzt gerne hier ein bisschen schneller fertig werden.
ไอ้บ่าวเราบอกเราเมื่อยแฮงฉันอยากฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้ว เพราะว่า
Kannst du doch gleich im Auto noch machen, Tila.
มื้อนี้มื้อนี้ขายดี <laughs> มีการบอกว่าเธอสามารถพูดในรถก็ได้ดอก เธอ เธอรอพูดในรถก็ได้หรอกเพิ่นว่าเฮ็ดให้มันแล้วถ้างั้นสาวโยกะขอตัวอัน ไปเฮ็ดเวียกก่อนนะคะ เอ่อ คลิปนี้กะบ่มีหยังหลายเนาะค่ะก็สิมาบอกว่าขายได้หมดเลยนะคะ ก็คือว่ามื้อนี้ก็ยิ้มได้และขายดีเบิ่งเบิ่งแต่ไอ้บ่าวเยอรมันคือเมื่อยหลายเนาะค่ะเพราะว่า <laughs> มื้อนี้ต้อนรับลูกค้าตลอด <laughs> ค่ะจั่งใดถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อยๆของเฮาหน่อยเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Tschüss
Tschüss. Tschüss. สวัสดีครับ Tschüss.
<laughs> ไอ้บ่าวเมื่อยโอ้ยเอ็นดูเด้อ